สวัสดีครับท่านกำลังฟังช่องโมโมทารอส Thekopthai วันนี้ประเด็นด่วนครับ โจวานนี่ เลโอนี่บาดเจ็บ ACL หรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด โอ้โห แทบจะปิดเทอมเลยครับฤดูกาลนี้ ผมก็เลยจะนำข้อมูลวิธีการรักษาระยะเวลาในการฟื้นตัว มาฝากท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ มาครับไปเข้าสู่ข้อมูลในวันนี้กันเลยดีกว่า โจวานนี่ เลโอนี่ครับได้รับบาดเจ็บเกมเมื่อวานสีหน้าเขาดูไม่ดีเลย อาร์เนอร์สล็อตก็สัมภาษณ์บอกว่าอาการของเขาไม่ดี สุดท้ายวันนี้ผลสแกนออกมาแล้วครับ เจ็บ ACL หรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด เลโอนี่ต้องได้รับการรักษาแบบผ่าตัด ซ่อมแซมเอ็นไขว้หน้าที่ฉีกขาด โดยวิธีการรักษาจะมี 2 แบบ แบบที่1 autograft คือการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าใหม่ โดยใช้เนื้อเยื่อเอ็นจากร่างกายของผู้ป่วยเอง เช่น เอ็นสะบ้า เอ็นต้นขา หรือเอ็นกล้ามเนื้อหลังต้นขา มาใช้ทดแทนเอ็นไขว้หน้าที่ฉีกขาดไป เพื่อให้ข้อเข่ากลับมาใช้งานได้ดีอีกครั้ง แบบที่2 allograft การสร้างเอ็นไขว้หน้าใหม่โดยใช้เนื้อเยื่อจากผู้บริจาค นั่นก็คือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แทนการใช้เนื้อเยื่อของผู้ป่วยเอง เพื่อทดแทนเอ็นไขว้หน้าที่ฉีกขาดไป ช่วยให้ข้อเข่ากลับมาใช้งานได้ดีอีกครั้ง เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ใช่นักกีฬา ผู้ป่วยที่อายุมาก หรือกรณีต้องผ่าตัดแบบเล็ก แปลว่าเลโอนี่ต้องได้รับการรักษาแบบที่1นะครับ ร้อยละ 95% บาดเจ็บ ACL ต้องได้รับการผ่าตัด วิธีการผ่าตัดจะเริ่มจากการบล็อกเส้นประสาทกรีดแผลเล็กๆที่บริเวณข้อเข่า แล้วส่องกล้องขนาดเล็ก ที่ใช้สำหรับศัลยแพทย์โดยเฉพาะ หลังจากผ่าตัดเสร็จต้องได้รับการฟื้นฟู สมรรถภาพให้กลับมาแข็งแรง และช่วยในการเคลื่อนไหวให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ส่วนระยะเวลาการฟื้นตัวผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเริ่มจากการทำกิจวัตรประจำวัน เช่น เดิน เดินขึ้นบันได ได้ภายใน 4-6 สัปดาห์ ไม่จำเป็นต้องนอนแต่บนเตียง เพราะหลังจากผ่าตัดพักฟื้น 1 วันก็สามารถกลับมาเดินได้แล้ว แต่ต้องใช้ไม้ค้ำยัน แล้วถ้าฟื้นตัวได้ดีแล้วก็จะเริ่มโปรแกรมกายภาพบำบัดภายในเวลาไม่กี่วัน แต่สำหรับนักกีฬาต้องใช้เวลาพักฟื้น 9-12 เดือน ในการพักฟื้นให้กลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง กิจวัตรเบาๆเช่น วิ่งเหยาะๆหรือปั่นจักรยาน สามารถทำได้ในเวลา 6-12 สัปดาห์ ของการฟื้นตัวตามคำแนะนำของแพทย์ อาการปวดนี้จะปวดมากๆครับในช่วงแรก แล้วจะเริ่มดีขึ้นภายใน 4-7 วัน ระยะเวลานั้นต้องกินยาแก้ปวดเพื่อลดอาการเจ็บปวด แต่ก็ยังคงมีอาการตึงๆหลังจากผ่าตัดเป็นเวลาอีกหลายสัปดาห์ โจวานนี่ เลโอนี่อายุยังน้อยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น ทำให้เขาสามารถฟื้นตัวได้เร็ว มากกว่าคนที่อายุเยอะ ยิ่งเป็นผู้สูงอายุนี่ฟื้นตัวช้ามากๆครับ ส่วนการรักษาแบบไม่ผ่าตัดเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงเท่านั้น หรือผู้ป่วยที่ไม่ต้องการกลับไปเล่นกีฬาที่ใช้แรงเยอะอีกแล้ว โดยวิธีการรักษาครับ จะใช้การกายภาพบำบัด เพื่อสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบเข่า และใช้อุปกรณ์พยุงเพื่อลดอาการเจ็บปวด อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บ ACL หรือเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดจะไม่สามารถซ่อมแซมด้วยตัวเองได้ ถ้าหากผู้ป่วยที่เลือกที่จะไม่ผ่าตัด มีอาการเข่าหลวม หรือเข่าทรุดขณะทำกิจกรรม จะต้องรีบเข้าพบแพทย์ทันที แพทย์จึงแนะนำว่าถ้าหากท่านต้องการที่จะหายแบบถาวร ให้เลือกการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมเอ็นไขว้หน้าจะดีกว่า จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมเตรียมมาในวันนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับโจวานนี่ เลโอนี่ครับ ให้น้องกลับมาแข็งแรงแล้วก็กลับมาเล่นได้ดีขึ้นกว่าเกมเมื่อวาน เพราะว่าเกมเมื่อวานนี้โอ้โหเล่นดีมากๆครับ เป็นนัดเปิดตัวที่สุดยอดมากๆครับสำหรับกองหลังดาวรุ่ง เสียใจและเสียดายแทนน้องครับโอ้โหซวยมากๆเลยที่ต้องมาเจ็บนัดแรกที่ตัวเองลงสนาม การกลับมาครั้งใหม่จะทำให้เราแข็งแรงกว่าเดิม และเราจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าเดิมแน่นอน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ